สวัสดีครับ ไทยอีสานพาเที่ยวครับ วันนี้พามาเที่ยว ชมวิว ป่ากฐินครับ พามาขอโชค ขอลาภเบิง เพื่อเป็นแนวทาง เพื่อมีโชคมีลาภครับผม ไปครับ พาไปเบิง ตรงนี้เป็นทาง สามแพร่งครับ เพราะว่างวดก่อนนี่ เพิ่นมาขอเพิ่นได้สามหา ตรงๆเลยครับ ลองมาเบิง เพื่อมีโชคมีลาภ ครับผม นี่ครับ ที่แนมเห็นเป็นเลขสามหางวดก่อน เบิ่งเพื่อเป็นแนวทาง งวด งวดนี้วันที่หนึ่งสิงหาหกสามครับ ถ้าแนมเห็นเพื่อเป็นแนวทาง เพื่อมีโชคมีลาภ ถ่ายให้เบิ่งเลยครับ ข้างบน เทิงๆเป็นตาครับ ตรงนี้เป็นทาง สามแท่งครับผม เป็นต้นต้นอะล่าง บ้านเฮาเอิ้นต้นอะล่างครับ ต้นใหญ่เติบอยู่ครับ โอ้ พ่อใหญ่แนบ มากับรถส่วนตัวเลยครับ
รัก เพิ่นชวนผู้นั้นชวนผู้นี้แต่บ่มาจักเทื่อ จัก เดี๋ยวว่ามาหมด
ครับนี่
รางวัลที่หนึ่ง
ตาที่เราถูกงวดก้อนนี่ครับ
เอ้ย อืม
พอได้ค่าขนม
ให้ค่าขนมอยู่
อืม ตาแหนบ
อืม
อืม
ให้ค่าขนมอยู่น้ำตาวันนี้ตาสิให้อีกบ่ตา
<laughs> เออ
ตาให้อีกเด้อตาเด้อ ตาเอ้ยให้รางวัลที่หนึ่งเด้อ
ถือได้เงินพันอยู่ติไง
ฮะ
ได้เงินพันบ่
ได้อยู่
ก็ได้ค่าขนมอยู่ติ
ให้ค่าขนมอยู่
โอ้ย
โอ้ ตาให้โชคให้มานอยู่
อ่างวดนี้เบิ่งใหม่เด้อ
วันนี้มาเบิ่งไม้เหรอครับโอ
งวด้ก้อนนั่นนะครับสามหา งวดนี้ก็เบิ่งเอาครับเด้อครับเด้อทายให้เบิ่งเพื่อเป็นแนวทางที่
ก่อนสามหาวันนี้เบิ่งเอา อืม
ถ้ามีโชคมีลาภนำ
อืม มีโชคมีลาภ
อืม
ให้ตายอยู่ไหม เงินหลังงามซื้อที่ หลายๆรางวัลที่หนึ่งนะเนาะตาเนาะ
ที่ไผล่ะตา
เออ
ที่ไผล่ะ
จากแล้ว
<laughs> เอาครับผม
ที่ไผบ่ฮู้เด้อตา
เบิ่งเอา ซูมให้เบิ่ง
ไม่เด้อไม่เด้อ
ใกล้ๆ
เฮ้ยมา ไอ้ใหญ่เอ้ยเป็นยังไง มาไหวแต่ว่า เขาบินมาบอกแต่ละคน
พอยแนบมารถโซนโต
รถเบนซ์
ครับผม
รางวัลที่หนึ่งซื้อรถ นะค่าสองร้อย
ไหน เจ้าบ่
มาอีกแล้วครับ
มาไหวได้มัน
อืม เอาไว้อำแดงก่อนหวยออกวันที่หนึ่งสิงหา เอา
หมาที่ผู้ที่ของรักโง่เด้
แล้วแต่ โชคแต่ลาภไผมัน ที่แนมเห็น
โลกลาบเด้ เดี๋ยว
เพราะว่านาซักสิถามมาพร้อมเจ้าเด้อ
บ่เห็น
โอ้น้ำแดงน้ำดวงกินแบบนี้โชคให้ลาบลูกหลาน
อืม ลูกให้ลาภลูกหลานไปเข้าฝันพุ่นละ เอ้แนมเห็นมันเขียนให้เรานี่
เป็นไห้กับให้แน่เห็นแน่มันยังก็เด็กเดือกันไร โอ้ยเหมือ จะไปกราบพระไหว ทีหนึ่งไอ้โชคให้ลาบ ให้ถูกหวยรางวัลใหญ่ๆก็ได้นะวันที่หนึ่งขอให้เห็นสามตัวตรงๆเลย จะเอาเหล้าอะไรมา ไก่เหล้าก็ได้ มีวันใหญ่ๆนะ
เพิ่นมาขอโชคขอลาภครับ เพิ่งงวดงวดแรกผ่านไปครับเพิ่งเห็น สามห้าห้าสามนั่นแหละครับ นี่งวดที่สอง มาขอเบิ่ง
ที่ให้ยังอีก
อ่า แต่ว่าไทยเบิ่งหน่อยครับ ไปแนมเห็น ก็อยู่น้ำดวงไผดวงมันนะครับเด้อ ไทยเบิ่งไกลๆน่ะเพิ่นเขียนไว้หั่นน่ะ
ลมเย็นขนาดนี้ ก็อาศัยนี่ละอาศัยลูก พ่ออาศัยที่กระทั่งนี่ละ แล้วปูหาปลาอะไรดูได้กิน
คนแถวนี่ถ้าก็ไปเขาโรงเรียนไทย
เพิ่นหันเพิ่นก็ถือผู้ใดค่าขนมอยู่ครับบ่กล้าเล่นหลายเพิ่นว่า
เอาเงินไปทั้งหมดไปหัว
บางคู่รัฐ
ครับผม พามาเบิ่งเพื่อ พี่น้องมีโชคมีลาภนำกัน เพื่อได้โชคได้ลาภ ฝากติดตามด้วยเด้อครับเด้อ ไทยอีสานพาเที่ยวครับผม สวัสดีครับ